ฝนมาตามนัดป่ะหลังเลิกงาน
เธอมากับฝน
เออ
เห็นนะหลายคนบอกไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
<chuckles>
ครับผม
ตั้งใจจะกลับบ้านไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าฝนถล่มกรุงนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆปรากฏว่าฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมขังในหลายจุดฝนกรุงเทพเวลาตกทีคุณผู้ชมครับเอาจริงเหมือนฟ้ารั่ว
ค่ะ อืม
เออ
ค่ะ
ตกมาฝนไม่ตกรถก็ติดอยู่แล้วยิ่งฝนตกรถยิ่งติดแล้วนี่เป็นภาพที่สถานีรถไฟฟ้า BTS ลำบากไปกันใหญ่ไม่ใช่เลยหรอก BTS ยังวิ่งได้
อา
แต่จะออกจากสถานียังไงก่อนเพราะฝนก็ตกน้ำก็ท่วมนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลายจุดเลยจุดที่เป็นจุด
นั่นน่ะสิ
อ่อนไหวหรือว่าจุดที่น้ำท่วมง่ายพูดกว้างๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นถนนแจ้งวัฒนะจะเป็นแถวสะพานควายเป็นแถวรัชดาเหล่านี้หรือว่าแถวเลียบด่วนเนี่ยคุณผู้ชมครับฝนตกแบบนี้เอาจริงๆหลายคนบอกอ้าวเมื่อวานฝนตกแล้ววันนี้ฝนจะมาอีกหรือเปล่าก็ต้องเตรียมพร้อมต้องระวังเอาไว้นะครับแต่ทีนี้พอมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ผู้ว่าลงพื้นที่นะ
อืม
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะตรวจสอบกันหน่อยตั้งแต่2 ทุ่มพื้นที่แรกคือไปที่คลองบางซื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมผู้ว่าบอกว่ามีน้ำท่วมแถวประดิพัทธ์ด้วยสะพานควายอินธรรมระสุทธิสารหลายพื้นที่มันเชื่อมต่อกันใช่ไหมคะเพราะว่าคลองบางซื่อน้ำมันเต็มอ่ะอุโมงค์บางซื่อระบายน้ำมันยังปิดอยู่นะคะจะเปิดใช้งานวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูน้ำในคลองบางซื่อกันนะ อันนี้ว่าอย่างไรนะพี่ ตุ้ย คลองบางซื่อนะ เห็นว่าคลองบางซื่อเนี้ยโอ้โหน้ำเต็มเปี่ยมเลยฮะ เต็มเปี่ยมนะ ก็จริงแล้วสาเหตุที่น้ำเต็มเพราะว่าจริงแล้วปลายทางมันจะมีอุโมงค์อยู่ใช่ไหมเอฟ
ครับมีอุโมงค์แล้วก็มีสถานีบางซื่อครับ
อุโมงค์ มีสถานีบางซื่อที่ผมลงไปในอุโมงค์อ่ะเขากำลังล้างเลนอยู่เขาก็ปิดดูดเลน อุโมงค์เลยปิด ทำให้น้ำในคลองเนี่ยมันอาศัยอุโมงค์ไม่ได้ ก็ต้องอาศัยตัวคลองบางซื่อเป็นหลัก แล้วก็ไปดูดออกตรงแถวรัฐสภาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ตรงเกียรติกายใช่ไหม
วัดแก้วฟ้าครับ
เดินวัดแก้วฟ้า
อา
สรุปแบบนี้อุโมงค์บางซื่อระบายน้ำเดี๋ยวจะเปิดใช้งานกัน1
แป๊บนึงนะจะลงเดี๋ยวผมไปตามไปดูอีกที
มิถุนายนนี้คือวันพุธนะคะ
1 มิถุนายนคือเมื่อวานเนี่ยผู้ว่าชัชชาติบอกฝนมาเร็วไปวันหนึ่ง
เออใช่
คือพฤหัส1
ใช่ไหม
มิถุนายน
ใช่
ตั้งใจว่าเดี๋ยวเนี่ยจะเปิดใช้งานอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ฝนมันดันมาล่วงหน้าไม่รู้ทำไมรีบมา
นั่นน่ะสิ
น้ำมาเลยท่วมเลย
มาก่อน
อา แล้วท่านอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้นะครับชาวกทมครับท่านบอกว่าแถวแถววัดแก้วฟ้าเกียรติกายเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เร่งระบายน้ำกันอย่างต่อเนื่องทั้งคืนแต่ว่าปั๊มเนี่ยมันมีอยู่15ตัว
ครับ
แล้วน้ำมันเยอะไงปั๊มมันไม่พอหรอกครับมันก็ดูดช้าพอดูดช้าปุ๊บทำให้น้ำในย่านอินธรรมระรวมถึงสะพานควายก็ดูดช้าไปด้วยฝนหยุดตกแล้วเข้าใจแต่พอฝนหยุดปุ๊บเนี่ยน้ำท่วมขังในกทมไม่ใช่ว่าฝนหยุดแล้วน้ำมันจะแห้งไง
ครับ
มันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นพี่น้องกทมใจเย็นๆ
ค่ะ
นะผู้ว่าก็เต็มที่แล้ว2 ทุ่มก็ยังไม่ได้นอนเลย
ค่ะ
แต่ว่าก็เช้านี้ก็ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ครับ
ตั้งรับกันใหม่ว่าวันนี้ถ้าฝนมามันจะระบายได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้